ก็เมื่อเราเข้ามาใน Dropbox นะครับ เราก็จะเจอหน้าตาประมาณนี้นะครับ ก็เริ่มต้นจากการอัปโหลดก่อนแล้วกันนะครับ ก็ก่อนอื่นเราก็มา create folder นะครับ อันนี้ในกรณีที่เราจะอัพเป็นโฟลเดอร์เนาะ สมมุติผมจะ test ก่อนแล้วกัน E S T test แล้วกัน ศูนย์ ศูนย์ หนึ่ง test ศูนย์ ศูนย์ หนึ่ง นะครับ ส่วนตรงนี้ก็ only you ไปเลย แล้วก็ create ขึ้นมา มันก็จะมีโฟลเดอร์อย่างนี้ <coughs> ส่วนเราจะนำไฟล์ไหนเข้ามานะครับ อย่างเช่น ตอนนี้ผมจะลากไฟล์มาเลยก็ได้ สะดวกดีนะครับ เอาตัวอย่างเป็นไฟล์รูปก่อนเพื่อให้มันอัปโหลดเร็วเนาะ หลังจากที่เราอัปโหลดเสร็จใช่ไหมครับ มันก็จะมีนี่ copy link ไปได้เลยนะครับ อันนี้คือการส่งไฟล์นะครับ แบบเฉพาะคลิป เฉพาะคลิปนี้คลิปเดียว อ่ะเราก็กดเลย copy link อืมนะครับ หรือถ้าเราอันนี้ไม่เจอเราก็มาที่นี่เลย นี่ copy link ตรงนี้ก็ได้ อืม ก็เสร็จสิ้นนะครับ การตั้งโฟลเดอร์ การอัปโหลด แล้วก็แชร์ไฟล์แบบเฉพาะคลิป ทีนี้นะครับเราจะมาขั้นตอนของการแก้ไขชื่อโฟลเดอร์ ชื่อไฟล์นะครับ เราก็จะมาที่ all file นะครับ สมมุติว่าเราอยากแก้ไขชื่อโฟลเดอร์นี้ เราก็มาที่นี่ แล้วก็ rename อืม อันนี้ก็ rename สมมติเราอยากให้มันเป็น ศูนย์ ศูนย์อะไรอ่ะผมตั้งเป็น ศูนย์ ศูนย์ เจ็ด แล้วกัน จาก ศูนย์ ศูนย์ หนึ่ง เป็น ศูนย์ ศูนย์ เจ็ด รอสักครู่ อ่า มันก็เป็น ศูนย์ ศูนย์ เจ็ด แล้ว ทีนี้มาถึงขั้นตอนในการแชร์ทั้งโฟลเดอร์เนาะ เราก็มาที่ all file เหมือนเดิม เราก็มา copy link ตรงนี้ อืม เพื่อแชร์ทั้งโฟลเดอร์ อ่า ทีนี้เราอยากลบทั้งโฟลเดอร์ เราก็กด delete ตรงนี้เหมือนกัน อืม remove ออกไปเลย ไป อืม ก็รอสักครู่ เนี่ยมันหายไปแล้ว ก็ประมาณนี้นะครับ การอัปโหลดนะครับ แล้วก็ดาวน์โหลดแชร์ไฟล์ แล้วก็แก้ไขชื่อโฟลเดอร์ใน Dropbox ขอบคุณมากครับที่รับชม